ในวัยเรียนทุกคนมีร้านอร่อยประจำหน้าโรงเรียนกันไหมคะเพราะร้านที่จะไปลองวันนี้อาจเป็นร้านประจำของใครหลายคนแน่นอน อามีนลูกชิ้นทอดอิสลาม ร้านลูกชิ้นทอดในตำนานที่ขายมามากกว่า 55 ปี พี่ที่ขายอยู่ตรงนี้เป็นรุ่นลูกแล้วนะคะ เป็นร้านรถมอไซค์พ่วงข้างที่จะมาจอดขายอยู่หน้าโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ทอดไปขายไปสดๆร้อนๆแบบนี้เลย ไฮไลท์เด็ดของเขาก็คือลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อที่ทำเอง เนื้อแน่นเด้ง หอมกลิ่นพริกไทยอ่อนๆ และน้ำจิ้มสูตรเฉพาะที่เคี่ยวเอง รสกลมกล่อม หวานเค็ม เผ็ดนิดๆ นอกจากนี้เขาก็ยังมีลูกชิ้นแบบอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ปลา ไก่จ้อ ปลาหมึกทอด ลูกชิ้นปลา ทอดใหม่ๆ เริ่มต้นแค่ไม้ละ 5 บาท และเขาไม่ได้มีแค่นักเรียนนะคะที่มาอุดหนุนซื้อ ใครผ่านมาก็จะเห็นคนทำงาน พ่อแม่ผู้ปกครองมายืนรอหยิบลูกชิ้นเรื่อยๆเลย ลูกชิ้นในตำนานสมชื่อจริงๆ เขาเริ่มขายตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ จนถึงประมาณ6โมงเย็น ร้านเปิดขาย 2 จุดค่ะ จะมีที่หน้าโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลฝั่งศาลากลาง และหน้าโรงเรียนอนุบาลชัยภูมิเป็นคุณแม่ของพี่เขาที่ยังขายอยู่ ร้านเล็กๆ หน้ารั้วโรงเรียนที่เต็มไปด้วยความทรงจำและความอร่อยที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น ใครยังไม่เคยลองต้องลองไปแวะชิมสักครั้งแล้วนะคะ